ครับสวัสดีครับปัจจุบันมื้อนี้ก็มาต่อจาก คลิปที่แล้วเนาะนะครับเว้าเรื่องมรดกการแบ่งมรดกการจัดการมรดก บัดนี้ก็มาเว้าเรื่องลูกบุญธรรมนะครับมื้อนี้สิเว้าเรื่องลูกบุญธรรม แล้วผู้ที่เป็นลูกบุญธรรมเนี่ยต้องมีคุณลักษณะจังใด ผู้ที่เป็นพ่อแม่บุญธรรมต้องมีคุณสมบัติจังใดนะครับ แล้วพ่อแม่ที่แท้จริงนี่ ถ้าลูกบุญธรรมเป็นหยังขึ้นลูกบุญธรรมได้รับมรดกพ่อแม่ที่แท้จริงจะได้รับนำบ่นะครับก่อนอื่นเฮาลูกบุญธรรมก็หมายถึงบุคคลที่บ่แม่นลูกเจ้าของโดยสายเลือดนะครับ เนาะโดยหลักการในการเป็นจดลูกบุญธรรมนั้นจดทะเบียนต้องจดทะเบียนจังเกินเด้ การจดทะเบียนลูกบุญธรรมไปจดไสครับจดที่ที่ว่าการอำเภอ นะครับ หลักฐานจะต้องไปจดก็คือหนึ่งสำเนาทะเบียนบ้านตัวอย่างอื่นๆทั้งหมดเกี่ยวกับประจำตัวพ่อแม่ผู้บุญธรรม นะครับและก็เอกสารเกี่ยวกับลูกบุญธรรม และก็ เอกสารเกี่ยวกับ พ่อแม่ที่แท้จริงนำ นะครับเพราะว่าตรงนี้พ่อแม่ต้องที่แท้จริงแต่ต้องยินยอมนะครับถ้าเขาจะได้คนอีลูกบุญธรรมแต่ว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเขาไม่ยินยอมเนี่ยมันจะจดทะเบียนรับรองบุตรบุญธรรมไม่ได้
ถ้าพ่อแม่ของบุตรบุญธรรมตายหมดแล้วเดะ
พ่อแม่บุญธรรมก็อยู่ในความปกครองผู้ใด
เออ
อยู่ในความปกครองของพ่อใหญ่แม่ใหญ่
เออ
ก็ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเซ็นยินยอม
สมมุติว่าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ปู่ย่าตายายตายหมดไปแล้ว
ตายไปแล้ว
อ่า
แต่เกิดเขาบรรลุนิติภาวะ
เออ
เขาอายุ20 ปีแล้วก็บ่ต้องไปขอความยินยอมจากไส
เออ เออ
ลูกบุญธรรมผู้นี้กลับมาเป็นลูกบุตรบุญธรรมได้เลย
อ่า
บ้านเฮาเอิ้นลูกบุญธรรม
เออ
ภาษากฎหมายเอิ้นว่าบุตรบุญธรรม
บุตรบุญธรรม
ซึ่ง นะครับบุตรบุญธรรมนี่ก็สิมีสิทธิต่างๆ ทอกันกับลูกที่แท้จริงทอกับผู้สืบสายโลหิตเลย
เออ
นะครับแต่จะต้องจดทะเบียนซะก่อนนะครับถ้าไม่จดทะเบียนมีแต่อื่นกันว่าเอาเลี้ยงกันแต่ได้น้อยมาเป็นลูกบุญธรรมสิอันนี้ไม่ได้นะครับอันนี้ไม่ได้เลยไม่มีผลทางกฎหมายต้องไปจดทะเบียนรับรองการเป็นบุตรบุญธรรม
โอ้
หลักการตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็บอกไว้ว่าผู้จะไปรับบุตรบุญธรรมได้จะต้องมีอายุ25 ปีขึ้นไป
อ่า
นั่นก็คือพ่อแม่ ต้องมีอายุ25 ปีขึ้นไปนะครับแล้วผู้ที่ว่าเป็นบุตรบุญธรรมจะต้องมีอายุ15 ปีขึ้นไป
เออ
มีอายุ15 ปีขึ้นไปและระหว่างพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมกับลูกบุญธรรมจะมีช่วงอายุห่างกันอยู่15 ปี
เออ
เพื่ออย่างเพื่อป้องกันคนไปจด เอาลูกบุญธรรมอายุไตไลกันพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมลูกบุญธรรมอายุไล่ๆกันห่างกัน4 ปี5 ปีอันนี้ไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้ทางที่ว่าการอำเภอเพิ่นก็บ่จดให้นะครับถือว่าขัดต่อหลักกฎหมายไม่มีผลเป็นโมฆะนะครับ
เออ
แต่นี่คือบอกเพราะจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วเนาะจดทะเบียนรับรองการเป็นบุตรกับยุติว่าการอำเภอแล้วคำว่าได้อายุบ่เกิน20 ปีไก่พ่อแม่ก็จะมารับรอง นะครับถือว่าเป็นลูกบุญธรรมส่วนลูกบุญธรรมเนี่ยสิอยู่กับพ่อแม่ที่แท้จริงกันแล้วแต่นะครับหรือสิว่าอยู่เฮียนเดียวกันหลังเดียวกันกับพ่อแม่บุญธรรมกันแล้วแต่นะครับถือว่าเป็นลูกแล้วนะครับนี่คือกรณีผู้ที่ อยากได้ลูกบุญธรรมนะครับหรือว่าบ่มีลูกเป็นของเจ้าของเฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดเป็นแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้จังซี่นะครับเฮาก็ไปขอลูกบุญธรรมมานะครับ พอเสร็จแล้ว ใหญ่มาใหญ่มากถ้าเกิดว่า ลูกบุญธรรมผู้นี้นะหน้าตาดีได้เป็นดารา ได้เป็นดาราครับมีเงินเป็นทองหลายหลายนะครับ พอบุญธรรม อยู่ว่าจะมาได้เป็นดาราก็เลยตาย บัดนี้ทรัพย์สินมรดกของดาราซึ่งเป็นลูกบุญธรรมคนนี้จะตกเป็นของผู้ใดแน่ เขากับวกเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องจัดการ มรดกนะครับ ว่าด้วยกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ลำดับที่หนึ่งคือผู้สืบสันดาน ลูกบุญธรรมคนนี้บ่มีลูกมีเต้า นะครับผู้สืบสันดานนะครับบัดนี้พ่อแม่มาดี พ่อแม่ก็มีทั้งพ่อแม่บุญธรรมและพ่อแม่ที่แท้จริง พ่อแม่บุญธรรมและพ่อแม่ที่แท้จริงจะได้ทอกันนะครับได้มรดกเท่ากันเลยนะครับได้ทอกันนี่นะครับ เพราะว่าฉะนั้นพวกพี่น้องยังต่างๆกับบ่ได้เพราะว่ามีพ่อแม่ดันไปแล้วพวกนั้นก็บ่ได้นะครับมันสุดมันตามลำดับนะครับ ลุงป้าน่ะอาพี่น้องบ่ได้เพราะว่ามีพ่อแม่นะเอา
ในกรณีที่เราไปเป็นลูกบุญธรรมของคนอื่นนามสกุลเราจะต้องเปลี่ยนไปอยู่ในกับตามคุณพ่อคุณแม่บุญธรรมของเราไหม
ต่อ ไม่ต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนนามสกุลฟรีสไตล์ไม่ต้องเปลี่ยนแต่จะต้องมีหนังสือสำคัญหนังสือการรับรองการเป็นบุตรบุญธรรมนะฮะ
โอเค อ่า
ต้องมีนะครับถ้าเกิดพ่อแม่บุญธรรมตายไปนี่เขาต้องได้รับมรดกทอกับลูกเขาเจ้าคือเขานะครับ
เออ
ในทำนองเดียวกันขันพ่อแม่เขาตายเขาเป็นบุตรบุญธรรมผู้อื่น
กดไหม
เขาก็ได้คือกันได้คือทอกัน